สวัสดีสวีดัสพี่น้องนะครับวันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวเด้อ มาเกี่ยวเด้อมาเกี่ยวใครว่างมาเกี่ยวข้าวได้ครับเด้อ นะครับตอนนี้ข้าวก็สุกแล้วแต่ออกเขียวนิดนึง ก็พอเกี่ยวแล้วเกี่ยวไปก็น่าจะสุกไป นะ เกี่ยวมือครับรถเข้าไม่ได้ครับพี่น้อง ก็เกี่ยวไปบ้างแล้วนะครับ ก็ เกี่ยวไปเรื่อยๆนะ ได้บ้าง วันละนิดวันละหน่อย นะครับตามสภาพเลย แดดแรงมากครับ ตอนนี้เวลาก็น่าจะบ่าย บ่ายสองครึ่งเกือบบ่ายสาม แดดก็ยังแรงครับ ที่เดิมครับพี่น้อง ที่ดีที่เดิม ก็ฝั่งนู้นก็มีรถเกี่ยวอยู่นะครับ ฝั่งนู้นก็มีไปแล้ว ตะกี้นะครับ เขาก็ ไม่มีทางเข้าแต่เขาก็ไถกลบทางนิดนึงนะครับประมาณสักสองเมตรแล้วก็นำรถเข้าได้เข้าติดถนนนะครับ อันนี้ของเรานี่อยู่ลึก ลึกจน นี่ครับน้ำ ลึกประมาณเกือบเข่าครับน้ำตอนนี้ <laughs> ทางลึกครับไม่มีทางเข้า นะ ก็วันนี้ก็เกี่ยวไปเรื่อยครับมือวางโทรศัพท์ไม่ได้ครับก็ต้องถือไป นะครับถ้าวางปิดก็คือว่า เราก็เกี่ยวข้าวเลยนะครับพี่น้อง นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ฝากติดตามคลิปหน้าครับ